สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำ อ่ามาประกอบกบยางนะผม ให้เป็นกบยางแบบนี้เนี่ยมันประกอบยังไงนะครับ อุปกรณ์นะผม มีตัว body กบยางนะครับ หาซื้อได้ทาง Shopee Lazada นะผม อันนี้คือประมาณตัวละสิบบาทนะครับ จะมาเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับผม ต่อไปครับผม ตัวเบ็ดนะผม ตัวนี้เป็นตัวเบ็ด เอส เอ็น เอส นะครับผม สองนะครับใบหลิว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทำเป็นใบหลิว ใบหลิวคู่นะครับผม ใบหลิวตีน้ำนะครับ ตะกั่วฟิวนะผม เอาไว้พันตัวเบ็ดนะครับผม เพิ่มน้ำหนัก ตัวนี้ลวดสำหรับ พันใบหลิว อ่า ยึดใบหลิวนะผม ตัวนี้ผมใช้เป็นลวดโมเดลนะครับ มันจะกันสนิม ได้ด้วยนะผม แล้วก็ สามารถงอได้ง่ายนะครับเนี่ย ท่อหดนะครับผม เอาไว้หุ้มตะกั่วนะครับผม ต่อไปเป็น ลูกหมุนนะครับ ใช้สองขนาดนะผม ตัวนี้ประมาณเบอร์เบอร์สี่นะครับ แล้วก็ ตัวเล็กนะผม เอาไว้ใส่ติดกับใบหลิวนะครับ สปิลลิ่งนะผม นี่นะผม แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ทุ่นแรงนะครับ พวกคีบนะผม เอาไว้ดัดใบหลิวแล้วก็จับตัวเบ็ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมว่ามันประกอบยังไงนะครับ กว่าจะได้ไอตัวกบยางแต่ละตัวนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะผม สำหรับมือใหม่ที่อยากจะหัดทำหัดประกอบนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันได้ผม โอเคผมเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการประกอบกัน ก่อนที่จะมาชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผม มา โอเคครับผม ก่อนอื่นเนี่ย นำลูกหมุนตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปกับตัวเบ็ดประมาณนี้นะผมเนี่ย ก็คือดึงขึ้นไปเลยแต่ทีนี้ เราต้องดูขนาด body กบยางของเราด้วยนะครับว่า ถ้าเกิดตัวเนี้ยเราจะมันจะไปอยู่ ตรงที่เกี่ยวกับกิฟเวลาตกนะครับ ถ้าเกิด body ตัวที่มัน ยาว เกินจากตัว ไซส์ตัวเบ็ดไปนิดนึงเราก็เพิ่ม สปิลลิ่งตัวนี้เข้าไปนิดนึงนะผม แต่ ตัวนี้เนี่ยผมจะลองใส่กับตัวสีเหลืองดูนะครับ ผมจะไม่ใส่สปิลลิ่งนะผม ก็คือเราสามารถใส่ไปได้เลย นี่นะผม ใส่ไปก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะผม ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับผม เราจะ ใส่ใบหลิวก่อนเลยนะผม ใบหลิวตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปในสปิลลิ่ง หรือไอวงแหวนเหล็กตัวนี้นะครับผม ใส่เข้าไปทีนี้ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกในคลิปนะครับ ผมจะทำเป็นใบหลิวแบบดัด จะมาดูขั้นตอนการดัดใบหลิวนะผม อ่า เดี๋ยววันนี้ผมใช้ครีม ใช้ครีม แบบนี้ครับ การดัดเนี่ย เราจะดัดเยอะหรือดัดน้อยเนี่ยขึ้นอยู่ตามที่เราชอบนะผม ถ้าเราดัดปลายมันเยอะ มันก็ตีน้ำได้แรงนะผม แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบเสียงแรงมากก็ ดัดนิดนึงนะผม ตัวนี้เราก็มันจะมีด้านคว่ำด้านหงายนะผม เราจะดัดจากด้านคว่ำไปหงายนะผม อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ ปึ๊บ ผมจะดัดประมาณนี้นะผม ประมาณนี้หน้าตานะครับ จะไม่ถึงกับหักมา เก้าสิบ องศานะครับผม หักแค่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ องศาก็พอนะครับ เพื่อที่เวลามันประกบกับใบหลิวอีกตัวเนี่ย มันก็จะตีน้ำ เวลาลากผ่านมันก็จะมีเสียงตีน้ำ แล้วก็เวลาที่มันอยู่บนสวะบนหญ้านะครับ ใบหลิวมันจะเคาะกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับผม ช่วยในการเรียกปลาได้นะครับ โอเค เราจะยัดตัวนี้ใบหลิวเข้าไปนะครับผมในสปิลลิ่ง กรณีนี้เนี่ยถ้าใครมีคีมสามารถใช้คีมในการง้างตัวสปิลลิ่งได้นะครับ ให้ดีเนี่ยให้เป็นพวกคีมปลดตัวเบ็ดนะผม พวกนั้นจะง่ายนะครับ นี่นะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยโอเคนะผม หลังจากใส่ตัวแรกแล้วเนี่ย ตัวที่สองเนี่ยเราต้องใส่ให้มันคว่ำอยู่กับใบหลิวประมาณนี้ครับ อีกตัวแบบเนี้ย ต้องคว่ำเข้าหากันนะผม ไม่ใช่ว่าให้มันง้างออกแบบนี้นะครับ ให้มันเข้าแบบนี้มันจะเคาะดีกว่านะครับผม ซึ่งเวลาการใส่เนี่ย ก่อนที่จะดันเข้าเราจะหันใบหลิวอีกตัวนี้ให้มันหงายขึ้นก่อนนะครับผม แล้วพอใส่เข้าไปเนี่ย พอมันหมุนเข้าปุ๊บ มันก็จะไปอยู่ในแนวงุ้มเข้าหากันนะผม ลักษณะจะประมาณนี้นะครับ เนี่ย โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ อ้าว ลูกหมุนหาย นี่นะครับผม เอาลูกหมุนตัวเล็กใส่ไป ตามเข้าไปเลยนะผมตรงนี้เนี่ยจะใส่ยากนิดนึงครับ ตอนใส่ใบหลิวนะผม ใช้ความพยายามนิดนึงนะผม ใครที่มีคีมปลดตัวเบ็ดเนี่ย จะใส่ง่ายหน่อยนะครับ จะมีคีมง้างแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับ โอเค หน้าตาประมาณนี้นะผม นี่นะครับ เสร็จแล้วนะผม นำ ใครที่ไม่มีลวดโมเดลนะครับ ใช้เป็นลวดธรรมดาก็ได้นะผม แต่ก็ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันขึ้นสนิมง่ายนะผม ลวดโมเดลตัวนี้ผมซื้อมาจากตามร้านยี่สิบนะครับผม ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็หักครึ่งเท่าๆกันนะครับผม หักตรงลวดโมเดลนะครับ กะให้มันเท่าๆกันนะครับผม พยายาม เกินเกินกันไปไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว อย่าให้มันเกินกันมาก เสร็จแล้วเราก็ นำ มาลองกับตัวเบ็ดแบบนี้นะครับ ให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม เพื่อที่เราจะพันตะกั่วฟิวนะทับไปนะครับผม ส่วนตะกั่วฟิวเนี่ย ให้เพื่อนๆน้าๆเนี่ย กะน้ำหนักเอานะครับ อย่างตัวนี้ ขนาดน่าจะประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ ผมจะใส่อยู่ประมาณ ห้า เซนนะครับ ตัวเนี้ย น่าจะ ห้า เซน น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า กรัมนะครับ รวมกับตัวเบ็ดแล้วก็ ใบหลิวแล้วนะครับผม นี่ครับ เสียงใบหลิวก็จะ กิ้ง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 นี้นะครับ ทีนี้เราก็ลอง แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนเนี่ย ก็ชอบ ตรงนี้เข้าไปแบบติดข้างในเลยนะผมเนี่ย ตัวลวดนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะชอบแบบ ให้มันเลยมานิดนึงนะผม เลยออกมาจาก ตัวเบ็ดนิดนึงนะครับ โอเค ใส่ยานิดนึงแล้วก็ ดัดดัดมันนะครับ ใส่ด้านนี้ครับ ด้านตัวหัวตัวเบ็ดนะครับ พอเดี๋ยวเราประกอบเข้าไปกับ body แล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงท้ายนะครับ พอจับแน่นแล้วเนี่ยเราก็เอาตะกั่วฟิวมาพันนะผม พันเข้าไปก่อนนะครับ ตอนพันก็เรียงนิดนึงก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ใช้คีมดัดเอาอีกทีนึงนะครับผม ก่อนที่จะล็อกมันนะครับ ดันๆไปด้วยนะผม ประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้คีมเนี่ย นวดๆตรงปลายให้มันลงไปแบบเนียนๆหน่อยนะครับผม ตัดตรงลวดนะครับ หนีบๆลงไปให้มันเนียนนิดนึงนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเห็นว่าลวดมันยังขยับได้อยู่นิดนึงนะผม เราจะหักตัวนี้ขึ้นมานะครับที่ผมบอก ที่เราลองลงไปตอนแรกเลยนะครับ ตัวลวดโมเดลที่ติดกับใบหลิวนะครับผม ทับลงไปที่ ตัวลวดที่เราพันเมื่อกี้นะครับเนี่ย แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วใช้ท่อหด นี่นะครับผม สอดเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟแช็กเนี่ย มาลนนะผม อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะผมผมลืมบอกไปนะครับมีไฟแช็กด้วยนะผมนี่นะครับ ใช้ลน ลนท่อหดนะผม ขั้นตอนนะ หนีบไปนะผมถ้า กันไฟโดนมือนะครับ ก็ลนลนให้ท่อมันหด ลงนะผม ค่อยๆลนนะครับ ถ้าอยู่ที่เดิมนานๆเนี่ย ตะกั่วฟิวอาจละลายได้นะผม โอเคประมาณนี้นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะผมสำหรับ การประกอบตัวเบ็ด ตรงนี้นะครับ ต่อไปเราจะนำใส่กับตัว body นะผม เดี๋ยวผมลองเป็นตัวนี้แล้วกันนะผม ชอบทรงมันนะครับ ตัว body กบยางเนี่ยซื้อได้ตาม Shopee Lazada หรือในตาม Facebook ที่เขาประกาศขายนะผม หาซื้อกันได้ง่ายๆนะผมตัว body เนี่ยไม่ต้องเสียเวลาทำนะครับ โอ้ยังร้อนอยู่เลย สำหรับการประกอบเนี่ย ใครที่มีเข็มนะครับแนะนำให้เอาเข็ม ผูกกับด้ายนะผมแล้วเอาปลายด้ายเนี่ย ผูกกับตัว ลูกหมุนตัวนี้นะครับแล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็ไปเจาะ เจาะออกด้าน ใต้ปากนะผม แต่ทีนี้ผมหาเข็มไม่เจอนะครับผมก็จะใช้เป็นไม้จิ้มฟันนะผม นี่นะครับผม ทำแบบนี้นะครับ สอดแบบนี้เข้าไปก่อน ไม้จิ้มฟันเนี่ยจิ้มเข้าไป ทีนี้เราก็เล็ง จุดลองแย่ๆดูนะผมอย่าเพิ่งแทงให้มันทะลุออกมานะครับ เลือกจุดแล้วก็เล็งให้มันตรงๆนะผม อย่างตัวนี้ผมจะเอาให้มันอยู่ด้านใต้ ใต้ปากนิดนึงนะผมเวลาเราลากเหยื่อเนี่ย หน้ามันจะได้ยกขึ้นนิดนึงนะครับตูดมันจะอยู่อย่างนี้ มันจะยกประมาณนี้นะผมตัวเนี้ยผมใส่มาแบบ ใส่ตรงๆเลย action ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผม เดี๋ยวจะตัวเนี้ยเดี๋ยวจะลองไว้ด้านใต้ดูนะครับ เวลาลากเหยื่อเนี่ยหัวมันจะยกนะครับใบ spin จะได้ตีน้ำได้ดีๆนะผม โอเค แล้วก็ดูให้มันตรงๆนะครับผม เจาะไม่ตรงเนี่ยเหยื่ออาจจะ ลอยเป๋ได้นะครับ การเจาะตรงนี้มีผลกับ action เหยื่อนะผม ก็เจาะ ผมจะพยายามเจาะล่างๆแล้วกันนะครับ นี่นะครับผมก็จะเล็งจุด ใต้คางนิดนึงนะครับผม ตัวนี้จะได้ยก action นะครับ อ่ะดึงทะลุไปเลยนะผมซึบ หลังจากนั้นเนี่ย ผมจะใช้เป็น สายฟูลูคาร์บอนนะผม แทงสวนเข้าไปด้านหน้ารูที่เราเจาะเมื่อกี้นะครับ โอเคผมหลังจากที่สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ พอสอดเข้าไปเยอะแล้วเนี่ยเราก็มาดู แถวแถวท้ายเหยื่อนะครับเพื่อที่จะดึง สายออกมาทางด้าน รูตรงนี้นะครับ เอา มันจะยังไม่ถึงมั้ง สอดเข้าไปเยอะๆเลยนะผม อ่ะนี่นะครับ แล้วก็ดึงปลายออกมาอีกทางด้านรูนี้นะครับเพื่อที่จะไปมัดกับ ลูกหมุนตัวเบ็ดที่เราทำไว้นะผม สำหรับคนที่ไม่มีเข็มนะผมถ้ามีเข็มเนี่ยจะง่ายมากแล้ว แต่ผมหาเข็มไม่เจอนะครับวันนี้ พอจะใช้งานแล้วก็หายนะครับผม โอเคเราก็มัด ไม่ต้องแน่นมากแต่ก็ ที่เราคิดว่าเราดึงไปแล้วมันไม่หลุดนะครับถ้าหลุดเนี่ยเราต้อง ดึงออกมาร้อยใหม่มันจะเสียเวลานะผม แล้วก็ค่อยๆดึงเข้าไปนะครับผม ค่อยๆขยับ พอถึงหัวตัวเบ็ดเนี่ยแล้วก็ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยยางตรงนี้ดึงได้เลยนะผม ดึงให้มันเข้าไปหุ้มตัวเบ็ดเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงลูกหมุน ให้มันทะลุออกมาตรงปากเหยื่อนะผม โอเคผมหลังจากที่ดึงออกมาแล้วนะครับตัวนี้ดึงยากมาก ก็น่าจะก็จะประมาณนี้ผมหน้าตาเสร็จแล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะผม นี่นะครับผม ก็ไม่ได้ถือว่ายากมากนะผม เสร็จแล้วเราก็ตัด ทิ้งไปเลยนะครับ ตัวสายฟูรูตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม หน้าตา ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูการเช็ค กันสวะนะครับ สำหรับตัวเบ็ดนะ ขยับขยับให้เข้าทรงนะผม แล้วก็ใช้มือเนี่ยลูบลูบผ่านตัวเบ็ดคมเบ็ดนะผม แบบนี้นะครับ สามารถกันสวะได้ดีนะผม ทีนี้เช็คองศาตัวเบ็ดนะครับผม เวลาปลากัด นี่นะครับ ปลากัด คมเบ็ดเปิดนะครับผม องศาตัวเบ็ดเนี่ยเปิด แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แบบนี้วัดติดนะครับ ก็ประมาณนี้นะผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับกบยาง การประกอบใช้เองนะครับผม อุปกรณ์เนี่ยซื้อทางซื้อได้ทาง Shopee นะผมหาซื้อได้ง่ายๆนะผม ก็มีตามที่ผมบอกต้นคลิปนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้สวยๆนะครับผม ตัว body เนี่ยเลือกได้ตามใจชอบ เขามีขายกันหลายลายเลยนะผม ก็จะประมาณนี้เสียงใบหลิวก็จะกุ้งกิ๊กกุ้งกิ๊กดี เอาไว้ว่างๆผมจะไปลองให้ดูนะผมว่า action จะเป็นยังไงนะ ก็สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะผม ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผม ขอบคุณมากครับ